สวัสดีค่ะแจม Lady Jam นะคะ วันนี้นะคะแจมก็จะมาทำวิดีโอนะคะเห่อของนะคะ จริงๆของที่จะเห่อวันนี้เนี่ยก็ ไม่ได้เพิ่งได้มานะ คือได้มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาเล่น ไม่มีโอกาสได้มาแบบว่า มาเห่อนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้ก็คือ Tarte นะคะ มันชื่อว่า High Performance Naturals นะคะ ก็คือ palette ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดนะคะสี่ palette ด้วยกันนะคะ โทนทั้งหมดก็จะเป็นโทนแบบว่าสีออกเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีสีแบบว่าฉูดฉาดมากมายนะคะ เป็นเหมาะสำหรับว่าทุกวันนะคะ หรือว่าเป็นแบบ เป็นโทนธรรมชาติเอาง่ายๆนะคะ ราคานะคะสนนอยู่ที่ สี่สิบเก้า เหรียญนะคะ ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย value ของมันนะ คือถ้าสมมติไปซื้อแยกๆเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคามันจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะคะ ตัวนี้เนาะ สามร้อยเก้าสิบหก retail value นะคะ ตัวนี้นะคะจำซื้อมันเป็น limited edition นะคะ ซึ่งจำซื้อผ่านทางเว็บ tarte cosmetics dot com นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงสิ้นปีนะคะ อันนี้เนี่ยจำได้มาตั้งแต่ประมาณช่วงต้นปีนะคะจำซื้อผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Tarte Holidaze นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ อ่ามันจะประกอบด้วยอ่า Amazonian Clay นะคะ Eyeshadows นะคะ คือมี Eyeshadows นะคะ สิบหก สีนะคะ ซึ่งมันก็จะ divide เป็น สี่ palette เนาะ palette ละ สี่ สีนะคะ แล้วก็มีอ่า Amazonian Clay Blushes นะคะ อีก สี่ สีนะคะ แล้วก็ Full Size Lip Surgeons นะคะ ก็จะเป็นลิปนะคะ หนึ่ง อันนะคะ แต่ว่าเป็นไซส์จริงนะ เป็น full size นะคะ แล้วก็จะมี Deluxe Lights Camera Lashes four in one Mascara นะคะ Mascara อีกหนึ่งอันนะคะ เป็นอันเล็กๆเนาะ แล้วก็ Portable Collector's Compact แล้วก็จะมี Compact นะคะสำหรับ palette ทั้งหมดนะคะ อีกหนึ่งอันนะคะก็ค่ะสำหรับข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากคือจำชอบเครื่องสำอางยี่ห้อ Tarte เพราะว่า หนึ่ง คือ โอเค quality มันดี เพราะมันก็เป็น high end brand ระดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็อันที่ สอง คือ palette ทุกอันสวย packaging ทำดีมาก แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นสีม่วงนะคะจำชอบสีม่วงแบบม่วงทองอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะแบบว่านั่นแหละมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นก็ข้างในตัวนี้มันจะเป็นแบบ magnet นะ นะคะ จะเป็นกระดาษนะคะ ข้างในก็จะมีแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น compact นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะเป็น compact นะคะที่เขาให้มานะคะ ข้างใน compact เนี่ยมันก็จะดึงออกมาได้ นี่ นี่นะ วิธีการใช้ง่ายค่ะ ใครเคยใช้แบบพวก C palette อะไรเงี้ย คอนเซปต์เดียวกันเลย คือจะเป็น magnet เป็นอ่าเป็น palette แล้วก็จะให้มาเป็นเขาเรียกว่าอะไร ตัว magnet ข้างหลังนะคะ พอเราเลือกไหนแล้วก็ไปใส่ เลือกเอามาใส่ในนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู mascara นะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น full size นะคะ ลิปจริง อันนี้ก็คือสีที่ทานะคะ สีนี้คือสีอะไร สีนี้คือสี Ravishing นะคะ ตัวลิป ตัวลิปตัวนี้เนี่ยนะ มันจะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มันจะมีเย็นๆตอนแรกๆกลิ่นมันจะเหมือนไมมีนลูกอม บ้านเราเลยนะคะ ก็ดีเหมือนกัน แต่ปกติเราจะไม่ค่อยชอบทาลิปที่แบบเป็นมอยเจอไรเซอร์อะไรนะชอบทาลิป matte แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าสีออกค่อนข้างดีนะคะ จริงๆลิปชมพูแบบโทนเนี้ย จะไม่ทา <laughs> วันนี้ ก็ทาเอามาให้ดูนะคะ ว่าเออมันเป็นสีประมาณนี้นะตรง palette ก่อนจะถึง palette นะ มันก็จะมีตัวนี้นะคะ มาให้นะคะ โฟม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นกระดาษใสๆนะคะ อีก layer หนึ่งนะคะ อ่ามันจะมีการพิมพ์นะคะ ชื่อสีนะคะต่างๆ ไว้ลงบนกระดาษนะคะ แบบนี้ เราก็ต้องแกะกระดาษออกมาก่อน นี่ มันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นะคะ สี่ palette ด้วยกันวิธีการใช้นะคะ อย่างที่เขาบอกเลยคือ ดึงริบบิ้นนะคะ ก็คือ ดึงอยากใช้อันไหนก็ใช้เหมือนจะใช้ palette นี้นะคะ นี่ก็ใช้มาแบบนี้ดึงออกมานะคะ เราทำยังไงต่อ ตัว compact ที่เขาให้มานะคะ มันจะมี magnet อยู่เนาะ ก็ใส่ magnet ลงไปแบบนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นหนึ่ง palette นะคะ พกพาไปไหนสะดวกมากเลยคือ ไม่ต้องคิดสีให้วุ่นวายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละ palette กันดีกว่าเนาะว่าสีแต่ละสีนะคะ มันเป็นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะนะคะ เป็นอ่า palette ทีละ palette เลยเนาะดูเรามาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยเป็นจะเป็นโทนทั้งหมดนะคะ จะเป็นโทนแบบธรรมชาตินะ ไม่มีสีแบบฉูดฉาด เป็นโทนที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ก็จะมีทั้งเข้มไปอ่อนนะคะ ไปธรรมชาติ แล้วแต่ว่าเราจะลงแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทั้งหมดแหละมันก็จะมีสีสีแล้วก็หนึ่ง blush on นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีจะเป็นแนวแบบว่า อันนี้น่าจะเป็นโทนแบบน้ำตาล น้ำตาลทอง น้ำตาลธรรมชาตินะคะ สองสีข้างบนนะคะ จะเป็นสีที่มี shimmer นะคะ แต่สองสีข้างล่างจะเป็นสี matte นะคะ ตัวนี้นะคะจะชื่อว่า Sparkling Decor นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Feeling Fizzy นะคะ Pop the Cork นะคะ ตัวนี้เป็นสี matte แล้วก็ตัวนี้เป็น Chocolate Fountain นะคะ แล้วก็ Blush On นะคะ ตัวนี้ชื่อสีว่า Inviting นะคะ อันนี้ก็คือปัด มา Inviting แล้วก็ตานะคะ ก็คือลุคนี้เลย สีแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ palette ที่สองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโทนเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะสองสีข้างสามสีนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี matte นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีที่เป็น shimmer นะคะ อันนี้ก็จะ เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ สีนี้นะคะ ชื่อว่าสี Tinsel and Tully Tulle T U L E ไม่รู้เหมือนกันอ่านว่าอะไร <laughs> ตัวนี้นะคะ Merry Mocktail นะคะ ตัวนี้คือ Plum Pudding นะคะ แล้วนี้อันนี้ก็คือ Vintage Cuff นะคะ ส่วนสี blush นะคะ จะเป็นสี Jolly นะคะ ซึ่งตัวนี้จริงๆมันจะเป็นโทนม่วงนะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะออกโทนม่วงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นม่วงนะคะอันนี้เป็นม่วงเข้มนะคะ ออกแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ blush on อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีชมพูม่วงแบบตุ่นๆนิดนึงนะคะ palette มันก็จะคล้ายๆกันนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะ แต่ว่า สองสีนี้นะคะจะเป็นสี shimmer นะคะสองอันนี้จะเป็นสี matte นะคะ สีนี้นะคะชื่อสีว่า Paper Snowflake นะคะ Up on the Rooftop นะคะ อันนี้ taupe มันเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะชื่อสีว่า Sweater Weather นะคะ Light My Fire นะคะ แล้วก็ blush นะคะชื่อสีว่า Cozy ค่ะ นี่ก็เป็นน้ำตาลนะ ก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเหมือนกัน สวยดีค่ะ สีสุดท้ายนะคะ สีสุดท้ายก็จะเป็นโทนแบบว่า smoky มาเลยนะสามสีข้างบนนะคะ จะเป็น shimmer ตัวนี้จะเป็น matte อันเดียวนะคะ สีนี้นะคะมีชื่อว่า Sequin Centerpiece นะคะ Suit and Tie นะคะ แอล บี ดี Platinum Bubble นะคะ แล้วก็ Blush On นะคะ ชื่อสีว่า Swanky ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบว่า dark dark หน่อย เป็นโทนน้ำตาลเทาๆดำๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ blush on อันนี้ก็จะเป็นแบบอ่อนนะคะ อ่อนที่สุดในบรรดา blush on ทั้งหมดเลย หมดแล้วนะคะสำหรับ eyeshadow สี่ palette นะคะด้วยกัน อันนี้เดี๋ยวเผื่อแบบใครที่ไม่แน่ใจเรื่องชื่อสีนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ว่าสีนี้มันเป็นสีชื่อแบบนี้นะ ต่อไปนะคะมาดูที่มาสคาร่านะคะที่เขาให้มาก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นผ้าแต่ว่าพอจับจริงๆเป็นพลาสติกนะหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Tarte นะคะ Lights Camera Lashes Tarte นะคะ วันนี้ก็ปัดมาด้วยจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่ามาสคาร่าเขาดีนะคะจำใช้มาตัวที่สองแล้ว อ่า ตัวแรกก็คือได้ไซส์นี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละ packaging กันแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่อันนี้นะคะก็ดี หัวมันเป็นแบบนี้ สีดำนะคะ หัวเป็นแบบนี้ ก็ก็จะเป็น Lip Surgeon ใช่ไหมตัวนี้คือสี Ravishing นะคะ ชมพูแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ สีเดียวกันเลย เห็นในแท่งยังไงนะคะ ทาปากลงไปก็เป็นสีนั้นเลย ตอนแรกจำคิดว่าเฮ้ยแบบมันเป็นลิปแบบว่ามอยเจอไรเซอร์หน่อยๆนึกว่าแบบสีมันจะไม่ติดเยอะ แต่ว่ามันก็แบบ ติดโอเคเลยนะแต่วันนี้ก็คือ โชว์เพียงเท่านี้ เห่อเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาได้ที่ไหนอะ่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแบบ holiday collection เนาะ วันนี้ก็มาเห่อให้ดูแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วอะตอนที่จะมาซื้อใช่ไหมตัวเนี้ย ตอนนั้นที่เข้าไปเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าเออซื้อมันก็คงไม่มีปัญหา เพราะว่าจะได้ส่งชิปปิ้งไปส่งที่ที่อยู่แฟน แล้วแฟนจะแบบว่าเดี๋ยวแฟนบินมาใช่ไหมแฟนก็จะได้เออมาพอดีอะไรเงี้ย ก็เลยกะซื้อไปเยอะมากเลย ตอนแรกเอ่อเลงตัวที่เป็น limited edition ตัวที่เป็น eyeshadow เยอะๆอะค่ะ แล้วก็เนี่ยมันเป็นแบบอันนี้เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะเป็นคนละอันกันเขาออกมาหลายออกมาหลายตัวนะคะ แต่ว่าพอดีว่าตอนนั้นที่เข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยมันเหลือตัวนี้ตัวเดียวก็เลยแบบต้องรีบกดซื้อเลยนะคะ ตอนนั้นก็ซื้อไม่ถึง สี่สิบเก้า เหรียญหรอก เพราะว่ามันก็จะมีแบบโค้ดแบบว่า ซื้อครั้งแรกอะไรเงี้ย เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสมาชิกครั้งแรกอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อย ไม่ถึง สี่สิบเก้า เหรียญอะเออ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะ หรือว่าได้อะไรมาใหม่ๆ หรือว่าชอบอะไรนะคะ จะมาเห่อใหม่ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย